Hello สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนเลยนะครับ วันนี้กลับมากับ SBT Video Game นะครับ กับเกมใหม่บนเครื่องของผมนั่นคือเกม Rocket Birds Hardboiled Chicken นะครับ เกมนี้เป็นเกม 2D นะฮะ สเปค ไม่น่าจะสูงมากนะครับ เพราะว่าภาพเป็นการ์ตูนนะ เป็น แนว action adventure นะฮะ แล้วก็ประกอบกับ เสียงเพลงร็อกๆนะฮะ เริ่มกันเลยที่ single player นะฮะ ผมจะเป็น new game นะฮะ อ๋อ ลืมไป แป๊บหนึ่ง เกมนี้สามารถเล่น co-op กันได้นะฮะ แล้วก็ ผ่าน network กันได้นะฮะ โอเคก็ แต่ผมจะเล่น single player นะ เป็น new game ฮะ ระดับ normal apply yes มีวัตถุประหลาดตรงเข้ามายังเรา เฮ้ยพวกมันดูนี่หน่อยสิ อะไรวะ มีอะไร จุดเนี่ย ว่าไงบ้าง คิดว่ามันเป็นอะไร จ้า โอ้ไก่นะ เราจะรับบทเป็นพระเอกเป็นไก่ชาวร็อกนะฮะขี่เจ็ตแพ็ค เพื่อต่อกรกับ กองทัพเพนกวินนะฮะ อ๋อ ภาพก็ดูตลกตลกนะฮะแต่ว่าก็มีความรุนแรงซ่อนอยู่นะฮะ โอเคโอเค เฮ้ย ยิงยิงยิง ได้ you dead now bitch อ่าฮะ แล้วก็เหมือนกับว่าเจ็ตแพ็กเราจะหมดพลังงานนะฮะเราก็เลยต้อง ลงฉุกเฉินนะ โอ้โหสูงไปไหมสูงไปไหม โอเคครับ เราตกลงมาในป่านะฮะ การบังคับขั้นพื้นฐานก็คือมีนะฮะปุ่ม A กับ D นะฮะเป็นซ้ายขวา ปุ่ม W ไม่มีอะไรฮะปุ่ม S เป็นย่อฮะปุ่ม W ก็คือขึ้นนะฮะคือไม่ต้องกดนะกด S ทีเดียวมันย่อค้างให้เลยนะฮะโอเคนะปุ่ม Space Bar เป็นกระโดดนะฮะ แล้วก็ คลิกขวาเป็นยิงนะฮะกระสุนกับพลังชีวิตดูด้านบนนะฮะ โอเคโอเคนะฮะก็เจอศัตรูไปนะไม่ตามตั้งตัวเลยเนี่ย โอเคฮะแล้วก็ปุ่ม control นะฮะเป็นตั้งท่านะฮะ เหมือน Resident Evil เลย นะฮะนั่นคือเจ้า จอมเผด็จการเพนกวินผู้ชั่วช้านะฮะ เราจะมา ทำการปลดแอกชาวไก่ พวกชิคเก้น <laughs> ปลดแอกชาว ชิคเก้นชาวไก่ชาวอะไรก็ว่าไปนะอ๋อนี่ฮะมีทางไปได้สองทางนะ จะมีทหารเพนกวินถือปืนกลนะฮะเรามีปืนพกเท่านั้นนะฮะระวังให้ดี กด E เพื่อทำการกดปุ่มต่างๆนะ เฮ้ยเตะทีนึง โอเคฮะ เนี่ยกด E เพื่อเก็บครับ ได้การ์ดสีแดงมาแล้ว เกมนี้เป็นเกม 2D ที่มันมากเลยทีเดียวนะฮะก็ถ้าเทียบกับ กราฟิกมันก็เป็นดูเป็นการ์ตูนนะฮะตรงนี้ใช้การ์ดแดงฮะ เป็นการ์ตูนฮะ ก็แต่ว่าเรื่องแอคชั่นนี่มัน น่ะ มันนะฮะ มันสุดยอดเลยจอร์จ เราทำการกดจรวดเพื่อปลดปล่อยขีปนาวุธของเพนกวินนะฮะ ขึ้นแล้ว ผมเล่นไปนิดหน่อยนะก็รู้ว่ามันแค่ไหนก็อยากเอามาสำหรับ แฟนๆของเกม Alice Madness Return นะที่บางคนโอ้ยเชี่ย กูกำลังพูดอยู่ อย่าเพิ่งขัดได้ไหม คนที่ รอเกม Alice Madness Return นะก็ คือว่าตอนเนี้ย เครื่องผมมัน ยังไม่มีเกมนะฮะมันอยู่ในเครื่องที่บ้าน คือก็ต้องรอดูตอนผมกลับบ้านนะผมจะแคสเกมนะ อันนี้ก็กด space bar กระโดดข้ามไปไม่ได้ฮะ กด shift เพื่อดันนะฮะดันไปทางไหนก็ได้ฮะ ลงลิฟต์ไป เราเป็นไก่มันก็ล่ำเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับ ตรงนี้มีพยาบาลฮะ กระสุนฮะเก็บ เฮ้ยขึ้นได้ป่าวะขึ้นได้ป่ะ ขึ้นได้ฮะ แต่ว่าแป๊บหนึ่งผมจะไป อ๋อตรงนี้ขึ้นไม่ได้แล้ว ขึ้นไปข้างบนครับ โอ้โหโอ้ ตรงนี้มีช่องฮะ มีป้ายให้เก็บนะก็ เก็บไปเพื่อปลดล็อกอะไรบางอย่างไม่แน่ใจฮะ What the No
No!
หน้าตามันตลก
Why?
Why
Why me?
ทำไมต้องเป็นฉัน
What did I do?
ทำไงดี
What am I gonna do?
ฉันควรทำไงดี
Pull yourself together, Broski.
ตบผู้นำแม่งเลย
You've got the whole penguin army.
ต้องควบคุมกองทัพเพนกวิน
We clown him to fight him.
แล้วก็ต่อสู้กับ เขา
And he's just one
เขามีแค่คนเดียว
little
มันเป็นแค่ไก่ตัวเล็กๆตัวเดียว
chicken. I will kill him.
ฉันจะฆ่ามัน
And then
และ
I will eat him.
ยิ่งกว่านั้น ฉันจะกินมันด้วย ในเกมนี้เป็นโลกของสัตว์ปีกนะฮะเราจะรับบทเป็นไก่แล้วก็ต่อสู้กับกองทัพเพนกวินนะฮะโอ้ chapter 2 The Morning After นะฮะ
Hey,
เฮ้ย
I see fake versions of myself. I must be seeing double.
ฉันคิดว่าฉันมีสองคนซะแล้ว นี่เตะ เรียบร้อยฮะ Let's rock Let's rock โอเคครับ เพลงล็อกขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าถึงข่าวลุยแล้ว อ๋อเก็บครับ ด่านแรกง่ายๆอย่างเงี้ย ยิงเลยยิงมัน อย่าให้เหลือฮะ ฆ่ามันเลย อูชิต อูซี่ เสร็จกู เกมเนี้ยเพนกวินจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นวิวัฒนาการชั้นสูงนะสูงกว่าไก่นะฮะก็ โอ้ยเฉียด ยิงเลยฮะไม่ต้องกลัวเปลืองกระสุนนะฮะ ลงมาเสร็จกูสิ เร็วเร็วตายห่านะ เฮ้ย รอบการ อย่า เก็บกระสุนนะ ตรงนี้การ์ดสีแดงเก็บ มีหลบอยู่นะโอ้ยเชี่ย รอบกัดอ่ะหลบอยู่ในเงามืดนะเฮ้ย ไม่พ้นกูหรอก นะถ้ามีกระสุนตกมานี่คือตายแน่นอนฮะ 100% เฮ้ยอะไรโอ้ยรอบกัดเหรอ ใช้การแดงฮะ ยิงเรียบร้อย ความเร็วช้าในการตายของคู่ต่อสู้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับระยะด้วยนะฮะ ถ้ามันย่อเราก็ต้องย่อฮะ ถ้าเราอยู่ในระยะใกล้ก็คู่ต่อสู้ก็ตายเร็วนะ โอ้ยเชี่ย เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วมึงเยอะไปแล้วมึง เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้วมึง ไม่ดีแน่นะฮะถ้าถูกศัตรูลุมนะฮะ โอ้มีป้ายแดงกูจะเก็บไงวะ เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้จริงอ่ะ ไม่ได้ก็ไม่ได้วะไป เฮ้ย โอ๊ย ทำให้คู่ต่อสู้เสียหลักก่อนนะฮะ ไป Let's go ฮะ อ๋อออกมาข้างนอกแล้ว เฮ้ย
Hey.
เฮ้ย
That's mine.
มันของฉันนี่เนอะ ทำเสียงให้เหมือนด้วย
The.
What the Well
It's time for some jetpack.
ได้เวลา show time โอเคฮะ และฉากนี้ เป็นฉากที่เราต้องต่อสู้ด้วย jetpack นะฮะ chapter ที่3 Some Jetpack Action นะฮะ กด space bar นะเพื่อเร่งพลัง jetpack นะฮะ แต่ถ้าปล่อย space bar จะเป็นการดับนะฮะ ไม่ต้องควบคุมทิศทางอะไรฮะ ใช้เมาส์อย่างเดียวครับ เมาส์เป็นตัวเล็งเป้าแล้วตัวบังคับทิศทางในเวลาเดียวกันนะฮะ alarm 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 อะไร ไม่ต้องห่วงนะ jetpack ไม่มีวันหมดนะฮะ แต่ว่ากระสุนเรามีวันหมดแน่นอน เราก็ต้องคอยจัดการในพวกนี้ฮะ มันก็จะมีกระสุนให้นะ เฮ้ยไอ้กระสุน พยายาม บังคับให้แม่นๆนะเราก็เก็บ พอมึงตาย โอเคฮะ นะ ไม่งั้นพลังเราอาจจะหมดได้ฮะ โอเคหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ยิงเลย เยี่ยม โอ้ย นี่ นะตัวสีขาวจะเป็น ตัวยิงบาซูก้านะฮะ จัดการให้ไวที่สุดฮะ บาซูก้าอย่างเดียวไม่พอแม่งเป็นจรวดติดตามด้วยนะฮะ เนี่ยแม่งเป็น missile ติดตามนะฮะ นี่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  เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยพยาบาลเอ้ย โอ้ย ดีนะได้พยาบาลก่อนไม่งั้นตายแน่ ตัวนึงอยู่ไหน ยังไง ยิงไปเลย โอ้ยเย่ โอเคครับแล้วก็ลงจอดฮะ landing อย่างสวยงามฮะ บุกรังแห่งเพนกวินกันดีกว่า ลงลิฟต์ฮะ โอเคครับ เกมนี้มันดำเนินเรื่องเป็น chapter เร็วมากนะฮะก็ แต่ว่าความมันไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดนะฮะ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะฮะกว่าจะเล่นเคลียร์ได้แต่ผมยังไม่เคลียร์แค่นั้นเองฮะ <laughs> โอเคครับไปทางไหนดี อ๋อลืมบอกโอ้ย รอบกัดเหรอ เกมนี้เป็นเกมที่ต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบ มากๆเกมหนึ่งนะฮะไม่ใช่ว่าเดินบู๊ตะลุยอย่างเดียวนะมันต้อง มีฉากโอ้ยเฮียอ๋อ ได้มันต้องมีฉากใช้ความคิดนะฮะแต่ว่า แรกๆเขาก็จะให้เราบู๊สนุกสนุกไปก่อนนะ ยิงเลยอะไร บู๊สนุกสนุกไปก่อนนะครับตอนแรกเอ้ยหนีไปไหนอ่ะ อ่ะฮะ โอ้ยเชื่อ อันนี้ใช้จังหวะฮะ เฮ้ย ด่วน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  อะไร ไม่ต้องห่วงว่า กระสุนจะหมดนะฮะเก็บได้อยู่แล้วฮะเก็บได้ตลอดทั้งฉากฮะ ฆ่าศัตรูตายทีก็มีกระสุนให้เก็บนะฮะ แต่ใช้เปลืองมากไปว่าไม่ดีนะฮะ <laughs> ระวังระวังหน่อย โอ้ ข้างล่างนี่ศึกหนักนะฮะ นั่นไงฮะ Mission complete เก็บการ์ดแดงฮะแล้วก็ เตรียมบู๊ ไม่ต้องบู๊แล้วหนีหนีหนีโอ้ยเชี่ย เล่นรอบกัดเหรอ โอเคครับ เบ้ OB เลยมึง You dead now bitch โอเคครับแล้วก็ไปตามลูกศรนะ โอเคครับ เรามาถึง chapter ที่ 4 นะฮะก็ พักก่อนดีกว่านะ เพราะว่ามันก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วโอเคกลับมาพบกับไก่ชาวร็อกได้ใหม่กับ SBT Video Game ผม Sweet Bullet นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ